เมืองกันค่ะ มาเดินในเมืองกับเพื่อนสาวเผื่อจะได้อะไรไปทำทาน
มันเขียนแล้วเรา
ไม่ได้ไป
แหมพี่เชื่อไหมรถออกไปทางนู้นทางมือบำบัดสองคัน
เหรอ
เออ แต่นี่มันมาเท่าไหร่สามสิบสี่
ก็นั่นแหละ มันเป็นนักขัตฤกษ์
อ้าวแต่มันเขียนแต่ซ้อนทางมันไม่มีสามสี่นะจ๊ะ มันเขียนเออแปดสิบห้าแล้วก็ยี่ยี่แปด
เออ ก็มันนักขัตฤกษ์ไงวันนี้
เออ
ก็เปลี่ยนอยู่
อะไรเขาก็ไปเมื่อนั้นแหละ สนใจ
เดินเตะๆในเมืองค่ะ เดินเตะๆในเมืองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ทั้งปีใหม่และปีเก่าและตลอดไปค่ะ โอ้โห นกสวยมาก วันนี้นะขัตฤกษ์นะคะ รถก็เปลี่ยนวันเดินทาง มาเสียเวลาตั้งเป็นชั่วโมงหนึ่งค่ะ เออเพื่อนสาวก็เดินออกหน้า ฮะ เดินเดิน
เดินก็เดินทะลุนี่
เดินไปเลยจะได้ออกกำลังตลาดนัดค่ะ เดินตลาดนัดกัน ดูของกันไปนะคะ ตลาดนัด หน้าตาเหมือนกัน
เออได้ลมลม
มาเดินแม่น้ำแฟร์นะคะวันนี้
ถ่ายรูปเลย
มาเดินแม่น้ำแฟร์
รับสายพี่หน่อย พี่จะส่งไปประเทศไทย
ถ่ายเลยเหรอ เดินแม่น้ำทานสุกี้กันค่ะ เราจะเอาวุ้นเส้นลงนะคะ แล้วก็ย่างหมูก่อนนะคะ โอเคนะคะ มาค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ ทานย่างกันค่ะที่บ้านค่ะวันนี้ หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่น้ำซุปก่อน แล้วก็ตอกไข่ลงไปนะคะ โอเคค่ะ โชคดีปีใหม่กันนะคะทุกคน มีหมูนะคะ มี ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ ปลารักเต้าหู้นะคะ ลูกชิ้นปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกด้วยนะคะ นะคะ มาทานกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ หิวแล้วค่ะ มาค่ะ มาค่ะ กำลังเดือดเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพนะคะ Happy New Year ค่ะ อร่อยค่ะ มามาค่ะ น้ำจิ้มตำเอง นะคะ ลูกชิ้น น้ำดู ทานคนเดียวนะคะน้องชายยังไม่มา ปลาด้วย ปลาลักมาย่าง